นายอำเภอวังยางพร้อมปลัดอาวุโสเกษตรอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำบริเวณประตูระบายน้ำบ้านหนองบึงอำเภอวังยางเพื่อเตรียมพร้อมรับมือน้ำท่วมระดับน้ำในพื้นที่อยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังโดยได้ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำรวม 7 เครื่องเพื่อเร่งระบายน้ำหากจำเป็นขณะนี้มีพื้นที่เกษตรได้รับผลกระทบแล้วในตำบลยอดชาติ 7 หมู่บ้านและตำบลวังยาง 2 หมู่บ้านรวมความเสียหายประมาณ 871 ไร่โดยจังหวัดได้ประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้วในส่วนของการเตรียมพื้นที่รองรับน้ำเพิ่มเติมนั้นบริเวณติดลำน้ำก่ำยังมีศักยภาพในการกักเก็บน้ำได้อีกโดยเฉพาะที่หนองบึงและพื้นที่ทางการเกษตรรวม 1,500 ไร่ซึ่งจะเป็นพื้นที่สำคัญในการช่วยบรรเทาผลกระทบจากน้ำหลากนายอำเภอกำชับทุกหน่วยในพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมช่วยเหลือประชาชนทันทีหากเกิดเหตุฉุกเฉิน
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร 088-309-6600 Line @DBM6600
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061-587-8999 หรือ Line @bherb99.